ครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับนี่พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับพันธุ์ นะครับพันธุ์ข้าว สันป่าตองหนึ่งครับพี่น้องเป็นข้าวเหนียว บ่ไว้แสงครับพี่น้องหรือข้าวเหนียวนาปังครับพี่น้องนะครับ ขนาดบรรจุยี่สิบห้า กิโลกรัมครับพี่น้องนะครับ ผู้ผลิตก็ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับพี่น้องขนาดบรรจุยี่สิบห้ากิโลกรัม นะครับผมซื้อมาจากร้านค้าครับพี่น้องเนี่ยนะครับซื้อมาจากร้านค้าราคา ถุงละหกร้อยบาทครับพี่น้องนะครับถุงละหกร้อยบาทนะครับ การทำ เมล็ดพันธุ์ควบคุมนี่ต้องมีใบอนุญาตครับพี่น้องเช่น ใบอนุญาต นะครับเลขที่หนึ่งสามห้าทับสองห้าห้าเจ็ดครับพี่น้องเลขที่พอพอก็คือเก้าห้าห้าทับสองห้าหกสอง ชื่อพันธุ์ข้าวก็คือสันป่าตองหนึ่งครับพี่น้อง ซึ่งเป็นข้าวเหนียวบ่ไว้แสงสามารถปลูกได้ทุก ฤดูนะครับพี่น้องนะครับ ว่าแต่พอน้ำพอปุ๋ยเขาก็จะออกรวงนะครับออกผลผลิตให้เฮาครับพี่น้องนะครับ วันที่รวบรวมก็คือห้าพยหกหกนะครับเลขที่ล็อตก็คือห้าพย หกหกแหล่งรวบรวมประเทศไทยเก็บไว้ในที่ นะครับแห้งครับพี่น้องบ่ถูกแดดอากาศไทยที่มาเบิ่ง ลักษณะของเมล็ดครับพี่น้องนะครับพี่น้องมาดูดิเนี่ยนะครับ เมล็ดของข้าวเหนียว สันป่าตองนี่มันสิมีสีเหลืองด้วยพี่น้องนี่นะครับนี่สีเหลืองนะครับสีเหลืองเม็ดขนาดใหญ่ครับพี่น้องครับเนี่ยข้าวสันป่าตอง นะครับปีที่แล้วนี่นะผม นะครับสิบแปดไร่ครับพี่น้องนะครับสิบแปดไร่ นะครับผมก็ใช้สันป่าตองพี่น้องแต่ปีที่แล้วมีปัญหาก็คือว่าอากาศหนาวมากทำให้ อัตราการงอกของเมล็ดพันธุ์เนี่ยบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องนะครับ ผลผลิตออกมากะ สิบแปดไร่ปีแล้วผมได้สิบ สี่ตันนะครับพี่น้องก็ถืออยู่ในเกณฑ์ดีแต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีมากนะพี่น้อง คนที่เขาทำ นะครับข้าวนาปังได้ดีๆนี่ อาจจะได้ถึงไร่ละหนึ่งตันจ้ะพี่น้องนะครับเขาเขาก็ยังเฮ็ดบ่ฮอด นะครับลองดูปีนี้พี่น้องนะครับปีนี้ นะครับผมใช้พื้นที่สิบแปดไร่เนี่ยผมใช้ แปลงสิบไร่ผมใช้ข้าวเหนียวสันป่าตองครับพี่น้องที่เฮ็ดพันธุ์ในปีที่แล้วนะครับอีกแปลงหนึ่งแปลงแปดไร่เนี่ย ผมใช้ข้าวกกสิบสี่ครับพี่น้องนะครับส่วนนาแปลงติดบ้าน นะครับพื้นที่หนึ่งไร่ผมจะเอา นะครับข้าวถุง ที่ผมซื้อมาอย่างพี่น้องถุงละหกร้อยบาท พันธุ์ข้าวสันป่าตองหนึ่งนี่แหละไปหว่านเพื่อทำเมล็ดพันธุ์พี่น้องตั้งใจที่ไปซื้อ นะครับกกสิบสี่พี่น้องพอดีมันเบิดนะครับ มันเบิดนะครับ พี่น้อง ก็เลยเอา นี่แหละพี่น้องนะครับ พันธุ์สันป่าตองหนึ่งที่เราเคยใส่แหละพี่น้องนะครับ ที่เราเราเคยใส่ มาทำเมล็ดพันธุ์นะครับ สำหรับ นะครับ คนที่ เคยเฮ็ดนาเนี่ยก็จะรู้ว่านะครับ การทำข้าวนาปังเนี่ย นะครับ ผมก็ใช้อัตราที่ ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ครับพี่น้อง เฮาใส่ข้าวนะครับ พันธุ์ใดก็แล้วแต่ครับพี่น้อง เราต้องดูแลรักษาเขานะครับ ทั้งน้ำทั้งปุ๋ย ให้มันพอเพียงนะครับ มันถึงจะได้ผลผลิตนะครับ เท่าที่ควรนะพี่น้อง นะครับ ถ้าเราได้พันธุ์ข้าวที่ดีมาแล้ว นะครับ ดูแลบ่ค่อยดีมันก็นะครับ ผลผลิตออกมามันก็บ่ดีดอกพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้น การผลิต ข้าวหรือการเฮ็ดนานี่นะครับ ที่ได้ผลผลิตที่ดีเนี่ยมันก็ต้อง นะครับ ประกอบด้วยปัจจัย นะครับ หลายๆอย่างประกอบกันครับพี่น้อง ตั้งแต่การเตรียมเตรียมแปลงนะครับ พี่น้อง การเตรียมแปลงนะครับ การนำเมล็ดพันธุ์มาหว่านลงในแปลงนา นะครับ จากนั้นก็เป็นการ นะครับฉีดยาคุมกำจัดวัชพืชครับพี่น้อง การสูบน้ำเข้าแปลงนา การใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่ง บางคนใส่ปุ๋ยรอบที่สองแล้วค่อยใส่ปุ๋ยรอบที่สามก็มีพี่น้องนะครับ ของผมเท่าที่ผ่านมาก็คือผมก็จะใส่ปุ๋ย สองรอบครับพี่น้อง รอบแรกก็เป็นเป็นยูเรียนะครับ รอบที่สองก็จะเป็นยูเรีย นะครับ บวกด้วย ปุ๋ยหมากครับพี่น้อง ปุ๋ยหมากก็คือ ปุ๋ยที่มีสูตร เอ็น พี เค สามตัวแหละครับพี่น้องนะครับ บางคนก็ใส่นะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ เบิดทั้งรอบหนึ่งรอบสองครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ไปฉีดฮอร์โมนเอาก็มี นะครับ ต้องเข้าใจด้วยว่านะการฉีดฮอร์โมนก็คืออาหารเสริมนี่พี่น้อง อาหารหลักของเขาก็คือปุ๋ยปุ๋ยหมากปุ๋ยสูตรนี่แหละพี่น้องนะครับ เอ็น พี เค นะครับ ส่วนอาหารเสริมก็คือการฉีด ฮอร์โมนนะครับ พี่น้องนั่นแหละคืออาหารเสริมนะพี่น้อง เพราะฉะนั้น นะครับ เหมือนกับเรากินอาหารนี่แหละพี่น้อง ถ้าเกิดเรากินอาหารครบ ห้าหมู่นะครับ พี่น้องนะครับ กินอาหารครบห้าหมู่นะครับ อาหารเสริมบางทีเฮาก็ นะครับ อาจจะนะครับบ่ค่อยได้กินกันนะพี่น้องนะบ้านเฮานะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นการกินอาหารครบให้ห้าหมู่นะครับ พี่น้อง นะครับ ร่างกายก็จะแข็งแรงได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับ มีอะไรบ้างของคนก็มีโปรโปรตีน นะครับพี่น้องโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน วิตามินเกลือแร่จ้ะพี่น้องนะครับ นี่คืออาหารของคน นะครับ อาหารของคนส่วนอาหารของพืช อาหารหลักเขาก็มี N นะครับคือไนโตรเจนครับพี่น้องนะครับ P ก็คือฟอสฟอรัสครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ K ก็คือโพแทสเซียมนะพี่น้องเช่นในช่วงเริ่มต้นนะพืชต้องการ นะครับการเจริญเติบโตนะครับก็ต้องใช้ไนโตรเจนเยอะแน่นะพี่น้อง ส่วนตัวที่สองก็คือฟอสฟอรัสเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของรากนะพี่น้อง รากลำต้นนะครับพี่น้อง นะครับส่วนตัวที่สามก็คือโพแทสเซียม K คือช่วยในเรื่อง ของนะครับผลผลิตนะพี่น้องก็คือการสร้าง นะเมล็ดนะครับการสร้างแป้งของเมล็ดข้าวใช่พี่น้องนะครับ นอกจากนะครับกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช นะครับต้องใช้ นะครับคลอโรฟิลคลอโรฟิลก็คือ นะครับพื้นที่ใบที่มีสีเขียวนะเหมือนกับโรงงานนะพี่น้องนะครับโรงงานผลิตอาหาร ของพืชก็คือ คลอโรฟิลคลอโรฟิลก็อยู่ในใบพืชนะพี่น้องนะครับกระบวนการเพราะฉะนั้น การที่เวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับ นะครับให้พืชนะครับ อ่ามีใบ นะครับมีมีใบที่แข็งแรงมีใบ นะครับที่สวยงามนะครับนั้นนั่นก็ให้ในพืชผลิต นะครับ ผลิตคลอโรฟิลนะครับคลอโรฟิลกับไปสังเคราะห์แสงสังเคราะห์แสงก็ทำให้เกิดกระบวนการ นะครับ สังเคราะห์แสงนะครับเพื่อที่จะผลิต นะครับ พลังงานนะครับการเจริญเติบโตนะครับ ผลิต น้ำตาลนะครับพี่น้อง เพื่อช่วยในกระบวนการ เจริญเติบโตของพืชนะพี่น้องนะครับหกน้ำหกคาร์บอนไดออกไซด์นะครับพี่น้อง นะครับกระบวนการ สังเคราะห์แสงก็คือนะครับ หกคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเป็นคาร์บอนไดออกไซด์หกโมเลกุล น้ำหกโมเลกุลนะครับพี่น้อง มากลายเป็นเป็นน้ำตาลนะครับ ซี หก เอช สิบสอง แล้วก็ โอ หก ครับพี่น้องแล้วก็เป็นพลังงานนะพี่น้องนะครับ กระบวนการสังเคราะห์แสงการเจริญเติบโตของพืชนะครับพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้องนี่คือ เมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวสันป่าตองหนึ่งนะพี่น้องเอามาให้พี่น้องเบิ้ง นะครับราคาถุงละหกร้อยบาทนะครับพี่น้องถุงละหกร้อยบาท นะครับน้ำหนักยี่สิบห้ากิโลกรัมครับพี่น้องน้ำหนักยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับ น้ำหนักยี่สิบห้ากิโลกรัม มื้อนี้ที่นำไปแช่นะครับพี่น้องไปแช่น้ำหนึ่งหนึ่งคืนก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ที่นำที่ไปไว้บนบกอีกนะครับ นะครับ อีกสี่แปดชั่วโมงก็นำไปหว่านนะครับขออัปเดตราคาข้าว พี่น้องฟังนะพี่น้องเนาะข้าวเหนียวกคหกนะครับที่ลานรับซื้ออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับตอนนี้กคหก ราคา นะครับ สิบสอง บาทพี่น้องนะครับข้าวเหนียวนานาปังราคา สิบ บาท หอมมะลินะครับ หอมมะลินะครับหนึ่งศูนย์ห้านะพี่น้องราคา สิบสาม บาทครับพี่น้องเป็นราคาข้าวแห้งได้พี่น้องเด้อนะครับหอมมะลิ สิบสาม บาทข้าวเหนียวกหก สิบสอง บาท แล้วก็ข้าวเหนียวนาปัง สิบ บาทครับพี่น้องนะครับ ก็เลยมาคุยให้พี่น้องรับรู้รับทราบนะครับ มาเล่าพี่น้องฟังเรื่องพันธุ์ข้าวแน่นะครับ ว่าพี่น้องใส่พันธุ์ข้าวอหย่างในการเพาะปลูกนะครับ ส่วนปีนี้ผมนำมาทำพันธุ์ก็คือข้าวเหนียวสันป่าตองหนึ่งขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ